ซีซั่นสปริง 2021 เป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่มีอนิเมะภาคต่อหลากหลายเรื่องที่หลายๆคนนั้นก็รอคอยกันอยู่นะครับ My Hero 5 จอมมารต่างโลก 2 Zombieland Saga ภาค Revenge อิรุมะคุงภาค 2 หรือแม้กระทั่ง Fruits Basket ในภาคสุดท้าย แต่ผมจะบอกอะไรให้นะ ว่ามีอนิเมะเรื่องหนึ่งและเป็นเรื่องแรกที่เข้าตาผม เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในอนิเมะที่ผมได้อ่าน light novel มันมาก่อน ซึ่งส่วนใหญ่อนิเมะที่ผมอ่าน light เนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่อนิเมะเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นแนวต่างโลก ซึ่งก็เป็นแนวที่หลายๆคนนั้นอาจจะเบื่อกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมนั้นสนใจเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะมันมีโลลิยังไงล่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับในวันนี้เนี่ยไม่ได้ทำช่วงนี้กันมานานมากเลยนะครับผมน่าจะเกือบปีแล้วมั้งก็คือช่วงแนะนำอนิเมะกันนะครับผมช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้แนะนำอนิเมะก็เพราะว่าผมไม่ค่อยที่จะทันเท่าไหร่แล้วผมเพราะว่ากว่าผมจะมาแนะนำเนี่ยมันก็ผ่านไปจะครึ่งเรื่องกันอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องแนะนำกันแล้วมั้งแต่ว่าสำหรับอนิเมะที่วันนี้ที่ผมจะเอามาแนะนำเนี่ยอยู่ในซีซั่นสปริงปี 2021 นะผมซึ่งสำหรับอนิเมะเรื่องนั้นเนี่ยเป็นอนิเมะแนวต่างโลกและที่สำคัญคือนางเอกหัวเหลืองและที่สำคัญที่สุดมีโลลิด้วย ซึ่งสำหรับอนิเมะเรื่องนั้นนะผมมีชื่อเรื่องว่าสลามทาโอชิเตะซันเบคุเนนชิราไนอุชินิเลเวลแม็กนินาเตะมาชิตะหรือในชื่อภาษาไทยล่าสลามมา300ปีรู้ตัวอีกทีก็เลเวล max ซะแล้วนะครับอันนี้ผมขอบ่นหน่อยเหอะทำไมอนิเมะสมัยนี้มันชอบตั้งชื่อยาวจังวะตั้งแต่ไอเรื่องล่าสุดที่ผมรีวิวและไอเรื่อง Last Dungeon เนี่ยชื่อแม่งยาวชีพหายซึ่งสำหรับเรื่องย่อของอนิเมะเรื่องนี้นะผมโดยเรื่องราวก็จะกล่าวถึงไอซาวะอาซึสะสาวโสดอายุ 27 ปีที่เป็นทาสบริษัทซึ่งมีชีวิตอยู่เพื่อทำงานเพียงอย่างเดียวจนเธอทำงานหนักเกินไปแล้วได้เสียชีวิตลงเธอจึงขอว่าถ้าได้เกิดใหม่ก็อยากจะมีชีวิตที่ยาวนานโดยที่ไม่แก่ไม่ตายเธอจึงได้ไปเกิดใหม่ในต่างโลกและได้ใช้ชีวิตแบบ slow life ไปเรื่อยๆโดยที่ค้าสลามมาเป็นเวลากว่า300 ปีเพื่อหาค่าใช้จ่ายจนเธอนั้น level max โดยที่เธอนั้นไม่รู้ตัวเธอนั้นจึงกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งสุดๆทั้งๆที่ไม่เคยออกผจญภัยมาก่อนเรื่องในชีวิตเธอจึงได้เกิดขึ้นโดยจะเป็นแนว comedy แล้วก็เป็นแนวแฟนตาซีนะครับมี original มาจาก light novel นะครับจัดทำโดยสตูดิโอ Level Root นะครับผมเป็นสตูดิโอซึ่งเอาจริงๆนะผมไม่เคยดูอนิเมะจากสตูดิโอนี้สักเรื่องเลยนะผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยพูดไม่ได้ว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยจะดีหรือเปล่านะซึ่งพอฟังจากเนื้อเรื่องย่อแล้วเนี่ยก็จริงๆหลายๆคนสังเกตไหมมันเป็นอนิเมะที่ไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยนะมันเป็นแนวแบบชีวิต slice of life ชิลๆสบายๆนะผมแต่จริงๆประเด็นหลักที่ผมสนใจเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องย่อหรืออะไรนะมันมีโลลิเว้ยคือแบบคือเข้าใจป่ะคืออนิเมะปี 2021 อ่ะคือแม่งแบบอนิเมะโลลิแบบตั้งแต่ผมดูมาคือยังไม่มีสักเรื่องเลยนะถ้าไม่นับแบบอนิเมะภาคต่อแบบนอนนอนวิโยริหรือว่ายูรุแคมอะไรกันอ่ะผมยังไม่เจออนิเมะที่แบบมันมีโลลิเลยนะเว้ยไอเรื่องมูโชคุเทนเซผมขอไม่นับแล้วกันนะแต่คือแบบโลลิเรื่องนี้คือแบบแม่งน่ารักมากๆอ่ะเนี่ยคุณลองดูรูปดิ คือแบบน้องน้องน่ารักมากอะเอาจริงผมแบบอยากเห็นน้องในเวอร์ชันอนิเมะมาตั้งแต่ผมอ่าน light novel มาแล้วเว้ยถึง light novel ผมจะอ่านไปแค่2เล่มมานะเล่ม2ยังอ่านไม่จบด้วยอยากรู้มากว่าถ้าน้องทั้งหลายอะมาอยู่ในอนิเมะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงครับผมจริงๆเป็นอนิเมะต่างโลกอีกเรื่องซึ่งเอาจริงๆผมว่าไม่ต้องดูเพื่อแบบเอาความเป็นต่างโลกหรือว่าดูเป็นแนวแฟนตาซีอะไรพวกนั้นหรอกครับผมว่าเป็นเรื่องที่แบบดูแนวชิลๆสบายๆมากกว่าผมไม่ต้องคิดอะไรมากอะเนาะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอตัวนี้ก็ช่วยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม